สวัสดีเช้าวันเสาร์เด้อพี่น้อง พามาเบิงบรรยากาศตอนเช้าเช้าข้อยสิไปเฮ็ดงานพี่น้องสิให้เจ้าเบิงต้นไม้ใบไม้เปลี่ยนสีงามงาม มันก็เริ่มมันก็เปลี่ยนสีแล้วเพราะว่ามันหนาว อากาศตอนนี้ก็อยู่ประมาณ แปดออกเก้าองศาหนาวพี่น้อง ต้นไม้ก็เปลี่ยนสีงาม เหลืองงาม แต่มันก็สิแฉะในเด้อพี่น้องเมื่อวานฝนตกหมดมื้อ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ฝนตกพี่น้อง แต่ข้อยอยากให้หมู่เจ้าเห็น บรรยากาศ ใบไม้มันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสวย ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงสี่สิบโมงนี่แหละพี่น้องข้อยก็ออกจากบ้านไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้อง ข้อยสิให้เจ้าเบิ่งบรรยากาศช่วงเช้าๆ ต้นไม้เปลี่ยนสีงามงามพี่น้องเอ้ย เหลืองเหลืองงาม ใบไม้ สิย่างไปขึ้นรถไฟ อืม งามบ่ บางต้นมันก็หล่นจนสิหมดแล้วเด้อพี่น้อง บรรยากาศ มื้อนี้วันเสาร์เขาก็บ่ไปเฮ็ดงานดอกว่า มันก็เลยเบิ่งทรงเงียบๆ บางต้นมันก็เป็นอีกสีหนึ่งนะพี่น้อง แต่ละต้นไม้มันก็บ่คือกัน ต้นมันก็หล่นจนสิหมดละ มันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นห้องสมุดนะพี่น้อง มาทักทายหมู่เจ้า แล้วก็หายไปโดนจักสิลงคลิปอีหยังดอก หม้องนี้เขาก็ซ่อมแซมใหม่ เสาร์อาทิตย์เขาก็หยุดกัน โอ้ยเบิ่งต้นนี้พี่น้อง งามเข้ากับบ้านเลย สวยขนาด แต่อยู่สวนก็ก็เหลืองงามไปเดี๋ยววันหยุดพุ่นล่ะพี่น้องก็สิไปถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่ง ไปหยุดวันจันทร์ มันฝนตกแล้วมันก็ลมมันก็เลยหล่นไว บางต้นก็ยังบ่ทันได้ เหลืองดอก ต้นใดมัน ออกใบออกหยังก่อนมันก็สิเหลืองก่อน มึง เหลืองงามบ่เจ้าวะ เหลืองงามคัก เข้ากับบรรยากาศ เหลืองอะไรโอ้ยต้นพุ่นเหลืองแท้เห็นบ่พี่น้อง ยามคืนก็งามเด้พี่น้อง ยามคืนก็งามอีกแบบหนึ่ง เพราะเขาก็สิเปิดไฟนะ หม้องห้องสมุดเขาสิเปิดไฟ เหลือง เทื่อเขาเลิกงานเขาก็สิย่างไปทางนี้ มันก็สิเหลืองหมดล่ะ อันนี้มาถ่ารถไฟ เขาก็เอาหมามาขี่มาเหี่ยว เหลืองอาราม ไปถ่ารถไฟนำกันนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้นำรถไฟมีข่อยผู้เดียวพี่น้อง มีข่อยผู้เดียว เราจะไปจอดสายสุดท้าย ให้ชมบรรยากาศข้างนอก อันนี้ก็คือป้ายสุดท้ายป้ายไอ้สวนที่ข่อยมาถ่ายวิดีโอดูๆข่อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งบรรยากาศข้างนอก มันก็สิเร็วแหน่เด้อพี่น้อง ต้นไม้ใบไม้มันก็จะเหลือง ข่อยสิให้หมู่เจ้าเห็นอยู่สวน ต้นไม้ใบไม้มันกำลังเหลืองงามเลย วันหยุดพุ่นล่ะข่อยสิมาถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมขอบคุณจ้า